สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำไข่ตุ๋นทานกันนะคะ นี่ค่ะไข่ค่ะ มาดามใช้ไข่ไก่นะคะ ใส่สี่ฟองค่ะ แล้วก็มีแครอทค่ะ แครอทหั่นนะคะ รสดีค่ะ น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาทำกันเลยค่ะ เราจะเอาไข่ใส่ในนี้ก่อนนะคะ ไข่ของเราก็จะได้เท่านี้ค่ะ เราจะใส่น้ำประมาณสองส่วนนะคะ ไข่หนึ่งส่วนค่ะ น้ำสองส่วนค่ะ เราจะใส่เท่าที่ที่ไข่เราตอกไว้นี่นะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่เท่านี้เลย ให้กะเอาค่ะ เราใช้อะไรตวงก็ได้นะคะ แต่ให้เท่ากันค่ะ เทไข่อันนี้ เดี๋ยวก็เอาน้ำใส่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่พวก ซอสปรุงรสนะคะ แล้วก็ รสดีค่ะ น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ เราจะตีไข่เข้ากันนะคะ ถ้าเราอยากถ้าเราอยากให้ไข่ได้ไข่เนื้อเนียนเราก็ใช้ที่กรองนะคะ ใช้ที่กรองเลยค่ะ ใช้ที่กรองเอา เสร็จแล้วเราก็จะใส่แครอทลงไปค่ะ แล้วก็หอมนะคะ ทีนี้เราก็จะไปนึ่งกันเลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนมากๆเลยค่ะ เพื่อไม่ให้ไข่เป็นฟองนะคะ เราจะนึ่งประมาณ สิบแปดนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เราจะใส่ลงไปเลยนะคะ จะนึ่งประมาณ สิบแปด นาที เดี๋ยวเรามาดูไข่กันค่ะ ตอนนี้ไข่ตุ๋นของเราก็สุกแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบโรยกระเทียมเจียวก็โรยได้นะคะ แต่ว่ามาดามไม่ได้โรยค่ะ ใส่แค่แครอทกับหอม ตอนนี้ไข่ของเราก็เนียนนุ่มค่ะ เคล็ดลับไข่ตุ๋นก็คือถ้าเราอยากให้เนื้อเนียนนุ่มเราก็ไปกรองค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ตอนนี้ไข่ตุ๋นของเราก็ครบเวลาแล้วค่ะ พอดีเป๊ะเลยค่ะ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ